มาดูน้องมาลินกินข้าวกัน บู๊ยจักหยังเป็นหยังจอย หนวดว่ามันพระฤาษี
ปานนั่นละ แซ่บ โอ้
โอ้ยจอยจอยมันสิเข้าดัง
อยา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 
ปานพระฤาษีไปบ้านี่
อื
เหมือนพระฤาษีเลย
ม พุด
อืมแซ่บบ่ลูก อืมอร่อยจังเลย
แม่แม่กีวีอร่อยเปล่า
พูดนะกินกีวีได้ป่ะนี่
กีวีอ่าม
อื มอร่อยจังเล
มันไม่เปรี้ยวนะอากีวีอะหวาน
ย ทำไมลูกแม่ต้มใส่ข้าวทำไมมันเปรี้ยวอ่ะ
อืม
ครั้งก่อนน่ะที่ซื้อมานานๆแล้วที่มันเหลืออยู่นี่นี่
เออ อ้าว สีขะสีสีทอง สีออกทองทองน่ะกับสีสมสมหวานหวานๆแน่จังน้อย แพงกว่าของแพง
แต่ว่าอันนี้
อันเนี้ยของถือแต่ว่ากะหาลางเทื่อก็หวานเพราะฮอดฤดูมันคักๆมันก็หวาน
แซ่บ
ช่วงนี้ล่ะ อร่อยไหมครับ
อร่อยไหมลูก
ครับอ่ะ
กินกินไม่ถามไม่ถามไม่ถามกินเลยกินเลยไม่ถาม
จ้า หนึ่งสอ
ไม่ถามสักคำ
ง อ้ำ
<laughs> เอ้ยอร่อยจังเลย
อร่ อยไหมครับ อ่ะแม่แม่ อร่อยไหมลูก อ่า
ไม่ไม่ต้องไปไม่ต้องมองข้างหลังลูกมาตั้งใจกินข้าวให้มันอิ่ม กินลูกกิน คักขนาดเด้อ
อามาชอบกินโยเกิร์ตเหรอลูก ฮะเลมกินโย
มักกินบักสมกะมื้อละสองหน่วย
คุณอะเอาเสียวนิ้วในเขาก้อนมาเนี่ยเอาเอาเอ้อ
โอ ยหลายคักแท้ลูก
หนึ่งสอง
ใส่เลยลูกเอ้า
เอออันหนึ่ง
สอง
สองเออ
ไอ้ดูด
เออ
เอ้า โอ้โหอร่อยจังเจง โอ้กีวีกีวีมันหวานติ
อืม ลูกสุดท้าย
ลูกสุดท้ายที่อันมาซื้อมาหากรแต่ซื้อมาใหม่บ่ทันได้กิน
สีเขียว
<laughs>
Can I have this? Can I have this? อ่า อ้ำ